ZTV.
ช่วงนี้พี่บอยจิรชาติเขาจะพาเราไปสัมผัสความทันสมัยของโชว์รูม Great Wall Motor ที่พร้อมรองรับลูกค้าทุกคนแล้ว ตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันศูนย์บริการรถยนต์นะครับผมมีความสะดวกสบายและทันสมัยมากๆนะครับผมและวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาใช้บริการที่ Great Wall Motor ผ่านระบบ GWM Smart Service นะครับผมซึ่งมีความประทับใจผมมาก ส่วนจะประทับใจอย่างไรนั้นตามกันไปดูครับ เพียงแค่เราขับรถเข้ามาถึงในโชว์รูมก็จะมีระบบตรวจจับป้ายทะเบียนรถ ซึ่งจะทำให้รู้ว่าเรามาถึงหน้าโชว์รูมแล้วนะครับ เมื่อเรานำรถเข้ามาบริเวณของศูนย์บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีน้องๆเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คระบบผ่านออนไลน์ ซึ่งระบบต่างๆเนี่ยเมื่อทำงานแล้วข้อมูลของเราก็จะอยู่ในระบบแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วในส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น welcome board สีขาวเนี่ยหมายถึงว่ามีนัดแล้วกำลังเดินทางมา ส่วนสีเขียวเนี่ยคือเข้ามาถึงในโชว์รูมแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบมาก ๆ เลย อยากจะรู้มากนะครับว่า เอ๊ะเขาทำอะไรกับรถเรามั่ง ที่นี่ครับ มีจอมอนิเตอร์อย่างเนี้ยให้เราดูเป็น real time เลยนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ยไปศูนย์บริการอยากรู้รถเราถึงไหนแล้วเป็นยังไงมั่ง แต่ลงไปไม่ได้ด้วยความเกรงใจเจ้าหน้าที่ครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องห่วงครับ มีจออย่างนี้ไว้ให้บริการสำหรับคนที่อยากรู้อยากเห็นเหมือนผมมากครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย เราสามารถรู้ได้จากการประมวลจากแอปพลิเคชันผ่านแท็บเล็ตได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลครับ เนื่องจาก Great Wall Motor มีโปรโมชั่น 100,000 กิโลเมตร หรือ 5 ปีนะครับ Worry Free 0 บาทครับ ความสะดวกสบายที่ผมได้รับในวันนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากแอปพลิเคชัน GWM นะครับ แอปตัวนี้ให้ความสะดวกสบายหลายอย่างมาก เช่น การแจ้งเตือนเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดนะครับว่ารถเราเนี่ยจะต้องเข้า service แล้วก็จะแจ้งเตือนมาในแอปพลิเคชัน และที่สำคัญเราสามารถจองเข้ารับบริการตรวจเช็คผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีธุระระหว่างที่เอารถเข้าสู่บริการครับเมื่อเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะโทรตามเราเองครับว่าตอนนี้รถเสร็จแล้วเราสามารถชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลย หรือจะเข้ามาชำระผ่านเคาน์เตอร์เป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตก็ได้ ข้อมูลต่างๆ จะอยู่ในระบบนะครับ และถ้าในอนาคตเราต้องการขายก็สบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับ หลังจากที่ผมได้ใช้บริการของศูนย์บริการ Great Wall Motor ผ่านระบบ GWM Smart Service ในครั้งนี้บอกได้เลยครับ ประทับใจมาก ๆ ครับผมทั้งเรื่องความสะดวกสบาย ระยะเวลา เอาง่ายว่าทุกอย่างดีหมดนะครับผมสามารถใช้บริการได้ที่โชว์รูม Great Wall Motor ทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ